กลับมาช่วงสุดท้ายฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะยังคงอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ย ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะอาจารย์คะสรุปปิดท้ายสั้นๆนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับอาคารพาณิชย์ที่ใช้ในการค้าขาย
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดในการปรับแก้อาจารย์ให้ความสำคัญกับเรื่องใดคะ
ความสว่าง
อืม
พื้นอย่าต่ำ
อืม
ออฟฟิศก็สำคัญนะครับ เน้นความสว่างถ้าตึกแถวสว่างไม่ได้ แอล อี ดี
ก็ต้องใช้ไฟฟ้าช่วย
ต้องใช้ไฟแอล อี ดี นะครับ
อืมอากาศถ่ายเท
อากาศถ่ายเทสโลแกนของอาจารย์อยู่แล้ว
อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าอาคารพาณิชย์อะไรต่างๆ
อากาศถ่ายเท นะครับแสงสว่างต้องเพียงพอ
ค่ะ อืม
ถ้าแสงสว่างเข้าไม่ได้ใช้หลอด แอล อี ดี บรรเทา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าอากาศไม่เข้า
อืม
ใช้ตัวดูดช่วย
อืม
นะครับ
ค่ะและอย่างพอวันนี้เนี่ยอาจารย์ขึ้นไปดูชั้นสอง
ครับ
ของบ้านคุณเจริญศรีเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเรื่องของทิศทางหัวนอนอะไรต่างๆของเจ้าของบ้าน
ครับ หัวเตียงประตูสีต้องส่งเสริมเขา
สำคัญยังไงอืม อืม อืม
นะครับประตูอยู่ไหนถึงจะดีใช่ครับ
ส่งเสริมเจ้าของนั่นแหละ อ่าอยู่ที่ทิศทางด้วย
ทิศทางต่างๆพลังต่างๆเกี่ยวข้องหมด
ใช่
ที่จะส่งเสริมดวงชะตาเขานะครับ
ค่ะเนี่ยค่ะเป็นรายละเอียดเป็นองค์ประกอบของการปรับแก้ฮวงจุ้ยกันเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้
ครับ
ทุกวันเสาร์ที่ Nation ที วี นะคะ หกโมงครึ่งจนถึง เจ็ดโมงนะคะ
ครับ
ส่วนวันอาทิตย์นะคะก็ยังติดตามกันได้ทางวิทยุนะคะประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ขสทบคลื่นคนทำงานในเครือ Nation เนี่ยแหละค่ะก็ติดตามรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุได้ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกามาสายหน่อยวันอาทิตย์
สดสด
สดๆโทรมาถามได้เหมือนกัน
นะฮะหนึ่งศูนย์สองหมุนมีคำถามถามเลยครับ
ได้ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์คะคุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะกับรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุวันนี้อาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์และดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ
ครับหมดแล้ว ครับสวัสดีครับ